ก็ดูที่ ดูที่ตัว กับดูที่คุณเป็นพื้นฐานก่อน ประการที่สองการลักทรัพย์
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหา
ครับ
ทหารออกรบเนี่ยผู้บังคับบัญชาสั่งให้ออกเนี่ยไม่อยากจะฆ่าศัตรูแต่ว่าต้องฆ่าตามความผู้บังคับบัญชา
ถ้าตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา
เอออธิบายนิดนึง
หลวงพ่อตั้งประเด็นว่าถ้าทหารอย่างภาคใต้
เนี่ย ที่ไหนแล้ว
ฆ่าคนที่ภาคใต้ฆ่า ฆ่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยถามว่าระหว่างผู้บังคับบัญชาสั่งกับทหารผู้ปฏิบัติทำตามหน้าที่เนี่ยอันไหนบาปมาก ในวินัยโดยเราเทียบเคียงใน มนุษย์การฆ่ามนุษย์ท่านก็บอกว่าผู้สั่ง ผู้สั่งจะบาปมากกว่าเหมือน เหมือนพระเจ้าอโศก มหาราช ท่านสั่งทหารให้ไปชำระ พระนอกรีตหรือพระอรัชชี พระ ทหารเนี่ยฆ่าพระหมดเลย พระเจ้าโศกตกใจเอ้าไม่ได้สั่งให้ฆ่าทำไมไปฆ่าจนตายมากมายมรณภาพไปทูลไปถามพระโมคคัลลีบุตรติสาเถระว่าระหว่างโยมกับทหารที่ฆ่าเนี่ยใครบาปมาก พระเจ้าพระพระโมคคัลลีบุตรติสาเถระก็ถวายพระพรว่าก็มหาบพิตร เอ่อสั่งด้วยเจตนาหรือเปล่าล่ะไม่ได้สั่งให้ไปฆ่าแต่ทหารไปฆ่าเองเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้มันมันพิจารณาสองสองทางครับถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งให้ไปจัดการแล้วทหารปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาต้องบาปมากกว่าเพราะถือเป็นผู้สั่ง
แล้วเอที่นักโทษประหาร นะนักโทษประหาร คนที่ ได้รับคำสั่งให้ลั่นไกยิงนักโทษสังหารน่ะ ถามว่าคนฆ่านักโทษ
หรือคนคนฆ่าหรือคนสั่งบาป ใช่ไหมครับ
นั่นแหละมันก็ลักษณะเดียวกันกับที่
หลวง
นายสั่งให้ทหารออกรบเนี่ย
ผมหลวงพ่อครับผมว่าบาปทั้งสองคนนั่นแหละ
เออนั่นแหละก็วิธี
แต่ว่าการจะบาปมากบาปน้อยอยู่ที่เจตนาของผู้สั่งด้วยไหมครับ
แต่เมื่อกี้นี้คุณมหาบอกว่ามันอยู่ที่ สัตว์ที่เราฆ่ามีคุณมากมีคุณน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักโทษก็ดีผู้ก่อการร้ายก็ดีหรือโจรใต้ก็ดี คนพวกนี้ก่อความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือผู้ที่มีโทษทำโทษหนักที่กฎหมายบัญญัติว่าเป็นโทษประหารแล้วก็ต้องประหาร ไอ้คนประหารนี่เขาทำหน้าที่ประหารตามที่ได้รับมอบหมาย นะครับอาจจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาแต่ว่าต้องทำไปตามหน้าที่ที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง นะ <coughs> อย่างเช่นศาลสั่งให้ประหารนักโทษหรือว่าทางผู้บัญชาการสั่งให้ ออกไปกวาดล้างผู้ก่อการร้ายอย่างนี้ ถามว่า ถ้าพูดโดยผู้สั่งและก็พูดโดยคุณหรือ มีคุณ หรือให้โทษ ของผู้ที่ถูกประหารที่มหาพูด มันมันมีอยู่สองประเด็น
ครับ
การฆ่าบาปแน่นอนแต่ว่าบาปน้อยบาปมาก
ครับเพราะว่า
อยู่ที่ว่าสัตว์นั้นมีคุณมีโทษ
คุณ ครับ
และทีนี้จะวิเคราะห์ออกมายังไงถ้าหากว่า อย่างเช่นกรณีมหาโยงไปถึงเรื่องการวิสามัญฆาตกรรม ครับเอาตรงนี้ให้ชัดๆซะ
เอาเป็นว่าคนที่ที่เราฆ่าเนี่ย ถ้าเขามีคุณน้อยมากหรือไม่มีคุณเลย
เดี๋ยวแถมให้โทษด้วย
แล้วก็ให้โทษต่อ ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยผู้ที่ ผู้ที่ทำประหารก็บาปน้อย ทีนี้หลวงพ่อครับการให้ผลแห่งกรรมเนี่ยผมไม่สามารถที่จะอธิบายว่า
อันนี้
คำว่าน้อยหรือมากได้แค่ไหนอย่างไร
ผลกรรมเป็นอจินไตย
เป็นอจินไตยครับคิดไม่ได้เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับพระคุณท่าน ถ้าเราฆ่าคนที่มีคุณมากผู้ฆ่าก็มีบาปบาปมาก
คนหรือสัตว์ก็ตามแต่
คนหรือสัตว์ก็ตามแต่นะครับแต่ก็มีข้อที่สามท่านบอกว่าเมื่อเมื่อมีกิเลสคือโทสะจิตมาก เราในขณะที่ผมอยากถามว่าในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลัง กำลังประหารชีวิตเนี่ยโทสะจิตเกิดมากไหม ถ้าเขามีโทสะจิตมากคือโกรธไอ้คนที่เป็นนักโทษมาก คนที่ประหารนั้นก็ย่อมจะได้บาปบาปอยู่คือบาปมากเพราะมีกิเลสคือโทสะจิตแรงแต่ถ้าเขาทำตามหน้าที่เหมือนที่หลวงพ่อว่า ทำตามหน้าที่ทำไปตามกรรมคือผู้บังคับบัญชามอบหมายแต่ไม่มีโทสะจิตรุนแรงบาปก็น้อยนะครับเอาเป็นว่าพิจารณาที่สามประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งคือ ตัวเล็กตัวใหญ่ประการที่สองมีคุณมากคุณน้อยประการที่สามดูที่โทสะจิตของผู้ทำด้วย
อ้าวชัดเจนแล้ว
ครับทีนี้เรื่องอทินนาทานข้อที่สองนะครับเราจะรู้ได้อย่างไรโยมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราลักทรัพย์แล้วเราบาปมากบาปน้อยดูดูจากสองประเด็นก่อน ประเด็นที่หนึ่งท่านบอกว่าถ้าของมีราคาน้อยเราบาปน้อยแต่ถ้ามีถ้ามีของราคามากเช่นของประณีตบาปมากเช่นโยมไปลักเข็ม ของโยมข้างๆกันเนี่ยมันเป็นของเล็กน้อยบาปน้อยแต่โยมไปลัก ของใหญ่ๆเช่นทองพระพุทธรูปเสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีราคาอย่างนี้ก็บาปมากไปตามสิ่งของ ประการที่สองพอมองออกแล้วนะประการที่สองบาปมากเพราะเราลักของคนมีพระคุณ แต่ถ้าบาปน้อยลักของคนไม่มีคุณ เช่น โยมไปลักของวัด อย่างนี้โยมบาปมาก เพราะวัดมีคุณกับชาวพุทธ แต่ถ้าโยมไปลักแตงกวาของเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ก็บาปอยู่แต่บาปน้อย เพราะฉะนั้นในอธินาทานเนี้ยพิจารณาได้สองสิ่งคือสิ่งที่มีราคาหรือไม่มีราคา กับคนที่มีคุณหรือไม่มีคุณ หลวงพ่อมีอะไรเพิ่มไหมครับ ประการที่สามกาเมสุมิจฉาจาร เราจะรู้ได้ยังไงว่าการไปมีชู้เนี่ยบาปมากหรือบาปน้อย ขออนุญาตอธิบายเฉพาะการประพฤติผิดในกาม เมื่อวานนี้หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอธิบายลึกซึ้งถึงเรื่องของการยืมของคนแล้วไม่ให้อย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นการประพฤติผิดในกามเหมือนกัน แต่อาตมาอยากจะไม่อธิบายลึกขนาดนั้น เนื่องจากว่าจะทำให้โยมเข้าใจยาก เอาเป็นว่าถ้าเราไปล่วงละเมิดคนไม่มีศีลเนี่ยก็บาปน้อย แต่ถ้าเราไปล่วงละเมิดโยมมีศีลเราบาปมากนะ การไปมีกิ๊กเนี่ยโยม ไปชอบกับคนที่เขามีศีลซึ่งเขามีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยเราบาปมากนะ แต่ถ้าเราไปรักไปชอบคนที่เขามีคู่ครองอยู่แล้ว แต่เขาไม่มีศีลเนี่ยเราก็บาปน้อย อันนี้หลักท่านพูดเอาไว้อย่างนั้น แล้วมีอีกกรณีอย่างหนึ่งคือกรณีไปข่มขืน ท่านบอกว่ากรณีข่มขืนเนี่ยจะข่มขืนคนมีศีลหรือไม่มีศีลก็ตามก็บาปมาก อันนี้จับประเด็นไว้เลยนะครับ ท่านบอกว่ากรณีล่วงละเมิดบุคคลซึ่งไม่ใช่คู่ครองของเราเนี่ยจะเป็นคนมีศีลหรือไม่มีศีลก็บาปนะครับ ประการที่สี่มุสาวาทครับ ผมอยากจะนำเสนอให้เล็กให้สั้นที่สุดนะครับ มุสาวาทก็คือการกล่าวคำคาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เช่น เห็นไหม ทั้งทั้งที่เห็นก็บอกว่าไม่เห็น รู้ไหมล่ะ ทั้งทั้งที่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ อย่างนี้เขาเรียกว่ามุสาวาท ท่านบอกว่า พูดเท็จน้อยก็บาปน้อย พูดเท็จมากก็บาปมาก อันนี้จริงอยู่แล้วแหละ บางทีพูดมากก็ผิดมากใช่ไหมครับ พูดน้อยๆหน่อยก็ผิดน้อย ทีนี้เราไปโกหกกับคนที่มีคุณน้อย เราก็บาปน้อย โกหกคนที่มีพระคุณมากก็บาปมาก เช่น ลูกชอบโกหกพ่อโกหกแม่เนี่ย ลูกบาปมาก เพราะพ่อแม่มีพระคุณ แต่ถ้าไปโกหกกับเพื่อนๆ ก็บาปน้อย เพราะว่าเพื่อนมีพระคุณน้อย แต่ถ้าท่านบอกว่ามีโทษน้อยเพราะกิเลสน้อย คำว่ากิเลสน้อยหมายความว่าพูดเล่นน่ะ พูดโกหกเล่นๆ ไม่ได้ตั้งใจพูด อันนี้ก็บาปน้อย มีโทษมากเพราะกิเลสมาก คือความตั้งใจที่จะพูดมาก อันนี้จับประเด็นได้บ้างไหมครับ ต่อไปในเรื่องของสุรานั้นก็คงไม่ต้องขยายความมากแต่ผมอยากจะนำเสนอไว้สามประเด็นว่า ในศีลข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌะนั้น ในพระคัมภีร์พระไตรปิฎกท่านก็แปลเอาไว้สองแบบท่านแบบที่หนึ่งท่านแปลว่าสุราและเมลัยอันเป็นเหตุให้เกิดความมึนเมาและประการที่สองท่านก็แนะนำให้แปลไว้สามประเด็นประเด็นที่หนึ่งสุราก็ให้แปลว่าสุราเมรัยให้แปลว่าเครื่องดองมัชฌะก็ให้แปลว่าสิ่งมึนเมาที่ทำให้เราประมาทเพราะฉะนั้นในศีลห้าข้อเนี่ย โดยเฉพาะข้อที่ห้ามัชฌะตัวนี้ยังรวมถึงสิ่งเสพติดอื่นๆด้วยซึ่งเราในฐานะเป็นชาวพุทธก็ย่อมจะต้องหลีกเว้นให้ห่างไกลขอบพระคุณครับ
ครับท่านอาจารย์พระมหาพงษ์เชษฐ์ก็ได้อธิบาย ศีลนะครับว่า มีที่มาที่ไปการละเมิดเป็นอย่างไรการรักษาศีลเป็นอย่างไรถ้าพระคุณเจ้าจะไปอธิบายก็ตามหลักการนี้นะครับเรามีเวลาเหลือประมาณสักสามสิบห้านาทีขออนุญาตอย่างนี้นะครับอีกสามท่านนะฮะ ท่านปลัดอาจจะน้อยหน่อยนะฮะเพราะว่าท่านลงในรายละเอียดไม่มากผอ.อาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะแกบอกว่าขอสิบห้านาทีถ้าต่ำกว่านี้แกไม่พูดเลย <laughs> นะครับก็เป็นว่าประเด็นที่อำเภอเนี่ยฮะท่านปลัดฮะ บอกว่าอำเภอพระทองคำ แบ่งการปกครองห้าตำบลเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านประชากร สี่หมื่น กว่าคน นะครับอำเภอรับทราบนโยบายแล้วได้แต่งตั้งคณะกรรมการแล้วได้ขับเคลื่อนอย่างไรในรูปแบบของอำเภอปรึกษาหลวงพ่อเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลหรือยังและพี่น้องประชาชนตอบรับอย่างไรกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าครับเชิญท่านปลัดครับ
ครับก็ตามที่ ได้ ได้ทราบนะครับเมื่อสักครู่ว่าอำเภอพระทองคำเนี่ยมีทั้งหมดเขตการปกครองทั้งหมดเนี่ยห้าตำบล
ครับ
เจ็ดสิบห้าหมู่บ้าน
ครับผม
นะครับมีประชากรอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน คน
ครับ
นะครับ ทีนี้ เมื่อมาพูดถึงหมู่บ้านศีลห้านะครับ
ครับ
ทางอำเภอเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ครับผม
อย่างประการแรกเลยนะครับก็ต้องศีลห้าเนี่ยมันก็จะมีในทั้งในเรื่องของลักทรัพย์ในเรื่องของยาเสพติด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นค่าไอ้คดีอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับประทุษร้ายร่างกายลักวิ่งชิงปล้นอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับจะอยู่ในศีลห้าทั้งหมด
ครับผม
นะครับ เมื่อพิจารณาจากสถิติคดีนะครับอำเภอพระทองคำเนี่ยสถิติคดีเนี่ยน้อยมากนะครับ
อ๋อน้อยมาก
อย่าง ลักทรัพย์นะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มี
ครับ อ๋อไม่มีเลยนะฮะ
นะครับ ไม่มีนะครับ
ครับ
ทั้งทั้งปีนี้ก็เกิดขึ้นน้อยมากนะครับ
ครับ
แล้วก็คดีการพนัน
ครับ
นะครับ คดีการพนันนี่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เกิดขึ้นสองรายนะครับ
ครับผม
สองรายผู้ต้องหาเจ็ดคนนะครับก็ถือว่าน้อยนะครับกับจำนวนประชากร
ครับ
สี่หมื่นสองพัน นะครับส่วนคดียาเสพติดนะครับของอำเภอพระทองคำเนี่ย
ครับ
ได้เป้ามาในปีนี้สี่สิบเอ็ดคน
ครับ
ตอนนี้ส่งไปบำบัดแล้ว สามสิบ รู้สึก สามสิบสอง นะครับจะไม่ผิด
ครับ
ถ้าจะไม่ผิดนะครับ สามสิบสอง คน ก็ยังถือว่าน้อยนะครับ สี่สิบเอ็ด คนกับประชากร สี่หมื่นสี่หมื่นสอง
ครับ
เนี่ยนะครับ งั้นคดีต่างๆที่พอเรามาดูแล้วเนี่ย อำเภอพระทองคำนี่ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
คดียาเสพติดส่วนมากก็ผู้ค้าไม่มีนะครับ จะมีแต่ผู้เสพซึ่งนำเข้ามาจากพื้นที่ข้างเคียงนะครับพื้นที่ข้างเคียง
อ๋อ ครับแสดงว่า ได้มีการรณรงค์กันเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ก็อย่างที่จะนำเรียนทางท่านวิทยากรเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ในเรื่องของยาเสพติดก็ได้รับความเมตตานะครับจากอาจารย์นะครับที่ที่วัดนี้แหละนะครับวัดศรีบุญเรือง
ครับ ครับ
ไปเป็นวิทยากรนะครับในการฝึกอบรมให้
อ๋อพระพระก็ช่วยรณรงค์ด้วย
รณรงค์ด้วยครับ
ครับแล้วอำเภอที่บอกว่าขับเคลื่อนเนี่ยได้ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามากน้อยขนาดไหนได้มีการตั้งกรรมการได้มีการรณรงค์มากน้อยขนาดไหนฮะ
นะครับ กรรมการตั้งแล้วนะครับส่วนหมู่บ้านนำร่องของอำเภอคือบ้านห้วยน้อย
อ๋อครับครับ ครับ ครับ ครับผม
นะครับตำบลหนองหอยนะครับ
อ๋อ
ตรงนี้ดำเนินการแล้วนะครับ
อ๋อได้ดำเนินการแล้วนะฮะ
ครับ ซึ่งซึ่งในในเรื่องนี้นะครับ
ครับ
เมื่อวันที่อบรมการข่าววันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ท่านพระครูไพศาลนะครับท่านก็ไปไปได้ไปไปพูดคุยวันนั้นกับ
ครับ เอาไปแนะนำแล้วครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าจะดำเนินการอยากจะให้ได้
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพื้นที่
อ๋อให้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ผมมานั่งคำนวณดู เจ็ดสิบห้า หมู่บ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบหก หมู่บ้านนะครับ
อ๋อครับ
เพียงแต่อำเภอยังไม่ได้ขับเคลื่อนไปถึงขนาดนั้น
อ๋อกำลังดำเนินการอยู่
เพียง ครับ
ครับ
ตอนนี้อำเภอดำเนินการแต่ว่าจะพยายามให้ได้นโยบายของท่านผู้ว่าคือหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอำเภอนะครับที่เป็นหมู่บ้านศีลห้า
อ๋อครับ ครับ
แต่อำเภอกำลังจะดำเนินการในเรื่องของตำบลตำบลละหนึ่งหมู่บ้านให้ได้ก่อน
ครับ ตำบลละหนึ่งหมู่บ้านให้ได้
ครับเพื่อว่าเป็นหมู่บ้านนำร่อง
แสดงว่าห้าตำบลนี้จะต้องมีห้าหมู่บ้านเป็นอย่างน้อย
ครับห้าตำบลก็หมู่บ้านละตำบลนะครับให้ห้า
ครับ ครับ
ห้าหมู่บ้านให้ได้ก่อนก่อนจะไปถึงห้าสิบหกนะครับ
โอ้ครับครับ
เสร็จแล้วพอมาดูภาพรวมนะครับ อย่างที่นำเรียนไป
ครับ
อำเภอไอในเรื่องยาเสพติดไม่ค่อยมี ถ้าอยากจะได้หมู่บ้านศีลห้าจริงๆนะครับ
ครับ
อย่างเดียวนะครับที่ของอำเภอพระทองคำถ้าจะบอกว่าให้มันปลอดได้ก็คือเรื่องเรื่องสุรานะครับครับตรงนี้ค่อนข้างจะยากนิดนึง
อ๋อเรื่องสุรานะฮะโอ้สำคัญนะฮะ โอ้ยากนิดนึงฮะ
ครับ ค่อนข้างจะยากนิดนึง
เออ โอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านมานายกมาเนี่ยจะเลิกได้ไหมเนี่ยนะ
อันนี้ พูดกันตรงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละบ้านมีร้านขายของชำร้านขายของชำมีทุกร้าน
โอ้ครับ
นะครับ
โอ้ครับ
จะให้ปลอดจริงๆในเรื่องนี้นี่ค่อนข้างจะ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 ยากนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับ ทางอำเภอเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ทางอำเภอนะครับ
ครับ
ซึ่งทางคณะสงฆ์ของอำเภอนะครับ
ครับผม
ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูอุดมเขมคุณนะครับท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับ
ครับหลวงพ่ออำเภอครับ ครับผมครับ
ผมจำชื่อโครงการไม่ได้ถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโครงการคณะสงฆ์เยี่ยมเยือนโรงเรียน
อ๋อครับครับ
นะครับ นะฮะซึ่งท่านพระคุณเจ้าเจ้าคณะอำเภอเนี่ยก็ได้นำศีลห้าเนี่ยไปสู่ที่โรงเรียนนะครับ
ออกไปอธิบายให้เด็กมันฟังด้วย
เอาไปด้วยครับ
ครับ
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยทางท่านนายกพุทธนะครับ
ครับ
ก็ได้นอกจากศีลห้าแล้วนะครับศีลห้าเนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของไอเรื่องของไปสอนในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ ครับ
นะครับ
เราก็ไปเสริมประเด็นอื่นๆตามเข้าไปด้วย
ไป ไปสอนในเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
รวมทั้งในเรื่องของความกตัญญู
ครับผม
นะครับ เพื่อว่าปลูกฝังปลูกฝังเด็กน้อย
ครับ
ให้เด็กน้อยเนี่ยมีความคิดความอ่านนะครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยบางครั้งเด็กน้อยออกจากบ้านจะไปโรงเรียน ยังไม่ยกมือไหว้พ่อแม่เลย
อ๋อครับผมครับครับ
นะครับ กลับไปก็ไปให้ไหว้ก็ไปสอนกันนะครับในเรื่องของการเป็นรู้จักว่าผู้ใหญ่ผู้น้อยแล้วก็การกตัญญูรู้คุณไม่ว่าเป็นบิดามารดาครูบาอาจารย์
ครับ ครับผม
แล้วก็ผู้มีพระคุณต่างๆนะครับตรงนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระคุณเจ้าท่านเจ้าคณะอำเภอ
ครับ ครับผม
นะครับ นอกจากนี้แล้วก็
ครับ
จะมีในเรื่องของ วันกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับผม
นะครับวันประชุมประจำเดือนนะครับซึ่งโดย
อ๋อประชุมประจำเดือนนะ
ปกติจะเป็นวันที่สองนะครับทาง
ครับ
ท่านนายกพุทธสมาคมนะครับท่านสนิทอุตตมานันท์นะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้นำในสิ่งที่ไปประชุมร่วมกับคณะสงฆ์ทุกเดือนนะครับไปชี้แจงในที่ประชุม
อ๋อครับ ครับ
นะครับของอำเภอในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งก็จะสอดแทรกในเรื่องของคติธรรมให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านฟังทุกๆเดือน
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกำนันตำบลทับลังตำบลเนี้ยนะครับ
อ๋อ ครับตำบลทับหลังนี่นะ
อันนี้เป็น ครับเป็นมัคคทาเป็นมัคคทายกได้
ครับผม อ๋อ อ๋อเป็นมรรคทายกได้นะท่านนะ
ได้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อ๋อ
อำเภอพระทองคำเนี่ยทุกบ้านนะครับมีพ่อขาวแม่ขาวตรงนี้เลยไม่น่าห่วงนะครับสิ่งที่อยากจะนำเรียนทางวิทยากรอย่างเดียวก็คือว่า
ครับ ครับ
ถ้าถ้ามันจะปลอดนะครับมันมันเหลือเรื่องเดียวนี่แหละสุรานอกนั้นก็อย่างอื่นไม่ห่วง
อ๋อเรื่องสุรานะฮะขอบพระคุณครับขอบคุณท่านประหลัดครับ
นะครับ ก็คงจะมีเรื่องนำเรียนเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับเมื่อวานไปปะทายปะทายบอกทุกข้อยกเว้นข้อหนึ่งได้ไหมเพราะว่ามีอาชีพทำนา หาปลา อำเภอ พระทองคำบอกได้ทุกข้อยกเว้นสุราเออไปบวกลบคูณหารกันก็น่าจะได้เกือบครบทุกข้อแล้วนะ <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของอำเภอ น่าดีใจที่บอกว่า